สายมันพับเออ
พี่ถอดรองเท้าดิมันจะลื่นเพราะรองเท้าพี่นั่นแหละ
เน่าแล้ว ว่า
ฮะปั๊มพังแล้วเหรอ
ไม้เข้าไปติดข้างในไม่ในที่
ยกขึ้นขยับไหม
เสียบใน โอ้ย ใส่เสื้อใหม่มาเปื้อนวันแรกเลยเว้ย
มีแต่ขี้หญ้าขี้อะไรก็ไม่รู้เต็ม
เอาใหม่ อืมน้องงามเดี๋ยวปัก
อุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวมันต้องขับมันต้องอย่างนี้นี่น้ำมันต้องวิ่งอย่างนี้ แต่อย่างนี้ได้อีกไม่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวพอไปมงไม้ไปติดก็ต้องลงไปนี่กันใหม่เอาปลาให้เอาปลาไปใส่ไหนอะใส่ได้ถุงมา
เอาไปฝากไว้บ้านจานไง
บ่ได้ เยอะมากเลย
ไหลไปไหนเนาะ ไหลเสือทุก
ว้าย
เต้นเต้น
กุ้งนั่นเลยนะ
อืม
ปล่อยไว้ เออ ปล่อยไว้ มันเป็นอาหาร โอ้ย ตัวนี้ไม่รอดหรอกนี่นี่นี่
นี่พี่เมย์มาดู
พี่อ๋องนี่
เฮ้ยมันต้องร้อนแดดตาย
นี่นี่
เนี่ย
เที่ยงนี้แหละ
ตัวเนี้ยพี่อ๋อง
ปลาอะนะ
ปลานินไม่รอด
หมอตะกลับหรือเปล่า
ปลานินไม่รอดแล้วนะ
เฮ้ยมีมีขี้บุหรี่ด้วยอะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีปลานี้ว่ะ
ปากเขากันไม่ใช่น้อง
มีขี้บุหรี่ด้วยเหรอปลาอะไรวะ
เดี๋ยวตรงหน้าพี่เลยอ่ะ ที่มันกำลังว่ายอยู่อ่ะ หมอช้างเหยียบ
เอาเอาคางดำก่อน
หมอตาลเอาสัก
นี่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 
สักอย่าง เออปากกาเออแม่งเป็นปลาที่หลายชื่อมาก
ปากกาปากกา
มันเป็นปลาที่หลายชื่อมากไอปลาหาเนี่ย
ปลากานี่อร่อยกว่าปลานิลนะเนี่ย
ไม่ใช่
ข้างดำป่ะ
ทางดำมันนี่
ไม่ใช่หมอตะกับ
เต้นเดี๋ยวพี่
หมอตะกับหมอตาล
เอาของเต้นไปส่งให้พี่แยกดินให้เดี๋ยวพี่จะวนไปส่ง
ปากกา
ครับโอ้ครับ เฮ้ย
หนูเอา
เรื่องเป็นกระดองปูเลยโอ้ก็ตกใจแม่งอยู่ทั้งวัน เป็นไอ้หนูไม่ควรลงบ่อที่แรกกันลื่น
แต่พี่หยองอ่ะเสียบเลยเด้อเสียบเลยเออเออเออลืมค่ะ เฮียกลัวแม่งเสียบไป ผมเสียบเลยนะเสียบเลยนะ
มันยิ่งไม่ค่อยเต็มอยู่ใช่ไหม
เออ เฮ้ยมีคนมาถ่ายวิดีโอ
ใส่อะไรอะ
ใส่ขี้ปลา Before and after
โอ้ยทำไม่ใช่นะ
นี่
มีปลากานี่ดำๆนี่
เออปลาอย่างเนาะหลงแท้ปลากาวะสัน
โอ้ย เรา เราเนี่ยคนบ้านไหน
โอ
คุณน้อง้ มาจากจังหวัดอะไรคะ
คนบ้านใดเนาะปากกา
ตอนที่ที่ยังปากไม่ใช่ปลากา
เฮ้ยเขาเรียกปลาหมอช้างเหยียบ
เออปลาหมอช้างเหยียบ
นู่นปากกาอุ้ย
แต่ว่าปากกามันจะเป็นตัวกลมๆเด้
หลงจัด หลงโอ้ยเรียกปากกา
แต่ว่าปากกามันจะอร่อยกว่าปลานี่
เอาเว้ย
เออเอาสีเลย
พี่หยองขี่เลยพี่หยอง
ไหนอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวสีให้
อาบน้ำให้ช้าง
เอาน้ำให้ช้างก่อน เอาเชือกขึ้นยกเชือกขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวให้เมย์มันอ่านกินเร็วๆ
หมุนหมุนนี่นี่
นี่
ตรงพุงเนี่ย
ถอดไปถอดมา
โอ้โหหมุนมาเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
เย้
หมุนหมุนข้างหลัง
ข้างหลังไม่มีแล้ว
เต็มเสื้อเสื้อด้วยพี่หยอง เดี๋ยวตีตรงที่เราให้จะดุ้งเฉย
โอ้ยเปียกเต็มตัว
ไม่น่ารักแล้วจะติดเล่นซะแล้วอาแพโอ้ยหนาว
โตเข้านี้เพราะว่ามันมีอาหารแค่นี้ป่ะ
ใช่ อาหารมันน้อยด้วย น้ำมันน้อย น้ำไม่น้อยอะไรแต่อาหารมันน้อย อาหารไม่ถึง แล้วมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันหมด
ครับพี่หยอง
เอามาเช็ดหัวนิด
พี่เมย์หาอะไร
จะมาเดินดูร่องตูดพี่เลยนี่
เออ
ทำเป็นเดินอ้อม
มาแล้ว
โอ้ น้ำมาแล้ว หมู่บ้านเรา
อ่า จัดก้อนหิน พี่อ้วนจัดก้อนหิน เอาวางเป็นรูป
พี่ติ้วไอ้บัวเนี่ยเอาออกไหมเนี่ย
พญานาค
พี่ติ้วบัวเนี่ยเอาออกไหม มันจะไม่ตายใช่ไหม ตายก็ก็เน่าให้มันเป็นอาหารไปเนาะ
ออกมาจุ้งไว้แล้ว
อันนี้ฉลามใช่ไหม
มีฉลามไหมพี่ว่า
เขาเรียกว่า
นี่เหรอใส่อันนี้เหรอ
ฉลาม ฉลามน้ำจืดไงเทพาเทพาเทพาปลาเทพา
โอ้ลาบ
ได้ยินเสียงมาร้องไหมอูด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 
อืม
อันนี้เทพาพาน้ำจืดตัวนี้มันในนี้
เฮ้ยหัวเหมือนเหมือนปลาดุกเลยอ่ะ อืม
อืมขามันน้อย
นี่สวายเผือกเหรอ
เรียกอะไรงงง
ปล่อยฉลามเลย
ก็ตาย
ว้าว เอ็มนึกว่าตัวนี้แหละปลาคาร์ฟยักษ์
ปล่อยเลยนะมาแล้ว
อ๋อขาเป็นแผล
ไว้ตาตุ่มก่อนค่อยปล่อย
ตายติดเชื้อ